ะะว่าคอลลาเจนกระป๋องเียมพู oo, กระป๋องนี้เป็นยังไงนะ,ะวันนี้เจนก็จะมารีวิวค่ะค่ะกระป๋องที่เราจะได้รับนะคะก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีชิงพลาสติกหุ้มนะคะ <S <S <ๆ>ก็แกะเลยมีฝาปิดอย่างนี้นะคะจะเจอกับฝากระป๋องนมอ่ะป๋องนี้จะเป็นกระป๋องแบบฟูดเกรดนะคะนี่กระเปิดขึ้นมาแน่นี่มีช้อนนะคะจะมีพลอยตรงนี้ก็จะมีสิบล็อกด้วยนะคะแล้วก็แกะข้างบนออกมา เป็นคอลลาเจนแบบเพียวเลยดูเนื้อข้างในมันจะเป็นแบบเหมือนนมผงเลยนะคะก็คือแบบว่าบริสุทธิ์มากๆเลยเอ็มใส่สองช้อนเลยละกันเอาให้ดูให้เห็นถึงความเข้มข้นนี่ก็สําหรับตัวนี้นะคะจะไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีน้ําตาลดูดูดดดอ้าวนี่เดี๋ยวเทียบกันน้ำเปล่าก่อนแมนี่ยังไม่ได้ผสมกับอันนี้ที่ใส่คอลลาเจนนะคะ มีภาพบรรยากาศของงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์อัมโดอคอลลาเจนกันค่ะว่ากระป๋องเีียมพูนี้ใครเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะคะเป็นผู้ชายคนนี้ค่ะพี่โตศักดิ์สิทธิ์เวสุภาพรนี่บรรยากาศอบอุ่นมากเลยก็มาร้องเพลงมีแจกไบเซน็นแล้วก็ภาพพี่โตนะคะพี่โตสุดหล่อถือกระป๋องนี้อยู่บนตึก KPN นั่นเองนะนี่ใหญ่มากด้วยหล่อด้วย นี่ <S <S นน, <S <S น,นี่ก็มาดูเทียบกันมันคือน้ำเดียวกันเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถ inbox เข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage น,นี้ได้เลยนะคะหรือว่าผ่านไลน์ตัวแทนอัมบาโดทั่วประเทศได้เลยะคะ่ะเดี๋ยววันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีคะ่ะ